แขกตามดอย
ก้อนผักพริกขี้เอ้ยผักพริกขี้หนูสด กับของหวาน
สวัสดีครับ ชาวแขกตามดอยครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ลำลูกกานะครับลำลูกกาคลอง 5 นะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพ แล้วก็อยู่ที่ร้านนี้ครับ Treasure House ครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารเป็นรีสอร์ทแต่ว่าที่สำคัญคืออาหารน่าอร่อยแน่นอนนะครับ แต่ที่เด็ดกว่านั้นก็คือมีเครื่องเล่น มี playground มีสวนสนุกให้เด็กๆได้เล่น แล้วก็ไม่คิด ค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ก็คือมาทานอาหาร พ่อแม่มาทานอาหาร ลูกๆก็ เล่น playground กันไปที่ Treasure House เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างแล้วอาหารรสชาติจะเป็นยังไงครับกับ Treasure House ครับ ว้าวทำไม นี่คืออาหารที่ Treasure House นะครับ เตรียมไว้ให้กับแขกตามดอยนะครับ Treasure House นี่อยู่ที่ลำลูกกาคลอง 5 นะครับ อาหารนี่ดูแบบ เพียบเลย เพราะว่าเขาเป็นเมนหลักเป็นรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมกันเลยดีกว่า เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยฮะ อันนี้นี่จานเด็ดเลย กุ้งซอสมะขาม นี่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 โอ้โห เดี๋ยวเอามาทั้งตัวเลยดีกว่า มาทั้งตัวเลย แล้วก็ดูเนื้อกุ้งนี่อย่างแน่น มีโรยด้วยตะไคร้ เยี่ยมมากครับเฮ้ยถ้ากินกับข้าวสวยนี่ลงตัวครับถัดมา อันนี้เป็นเหมือนน่าจะเป็นสลัดกุ้งทอดนะครับ แต่เราเดี๋ยวเราเอาชิมอันนี้ก่อนฮะเอาแอปเปิลกับน้ำซอส น้ำสลัด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม หวานมัน ครับ และที่นี่ก็มีพิซซ่าครับ พิซซ่านี่ก็มีหลายหน้าอยู่ แต่วันนี้ที่เตรียมไว้ให้เป็นฮาวายเอียนนะครับ อร่อยครับ แป้งนุ่ม เยี่ยมเลย อันนี้ไฮไลท์ เขาบอกว่าอันนี้คือ เป็น signature แล้วก็เป็น recommend จากทางร้านก็คือปลากระพงทอดน้ำปลา พร้อมกับน้ำจิ้มยำนะครับ กรอบ กรอบ น้ำยำอร่อย ครับ ส่วน อันนี้น่าสนใจมาก แกงคั่ว ปูก้อนนะครับ แล้วก็มีใบชะพู นี่ฮะนี่ใบชะพูดู นี่เนื้อปูก้อนนี่ มาเป็นก้อนๆเลย โอ้โห เดี๋ยว ชิมก่อน แล้วก็มีเส้นหมี่ให้ด้วยเป็นเส้นหมี่ขาว อันนี้นี่คือแบบ นวลเนียน นวลเนียน ดีครับดูดี ปูนี้ไปแล้ว อีกปูหนึ่งฮะนี่ อันนี้คือเนื้อปูก้อน เนื้อปูก้อนกับผัดคั่วด้วยพริกสดนะครับ โอ้โห ดูสีสัน โอ้โห ตายแล้ว ตาย ชิมก่อนฮะ นัว มีความแบบกะปิเล็กน้อย แล้วก็รสชาติต้องกินกับข้าวนะครับกำลังดี แต่เนื้อปูนี่สดมาก ยังไม่พอครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรับประทานอาหารคาวก่อน ยังมีของหวานอีกนะครับ สักครู่ครับ กุ้งนี่อร่อยจริง เนื้อแน่น ดูมันซะก่อน นี่ครับ และนี่ก็มีมุมให้อาหารปลาครับ ให้เลย โอ้โหปลามาไหม ครับอาหารคาวเรียบร้อยครับนี่คืออาหารหวานครับพร้อมกับกาแฟนะครับเขาบอกว่าอันนี้เป็น signature ที่อยากจะแนะนำก็คือกาแฟกับยูสุกาแฟส้มนะครับอันนี้คือกาแฟกับเสาวรสนะครับ ส่วนอันนี้นี่คือ มันเป็นขนมไทยมันชื่อว่าอะไรนะ หยกมณีโหชื่อมันเกือบลืมหยกมณีก่อนเลย หยกมณีนี่เป็นอาหารเป็นขนมไทยที่หาทานยาก อร่อยอ่ะ อร่อยจริงนุ่ม คือเมื่อกี้นี่ที่เห็นเนี่ยนึกว่าแป้งมันอาจจะไม่นุ่มตรงนี้นะ แต่พอกินเข้าไปนี่นุ่มมากเลย แล้วก็ข้างในมีไส้ มีงา มีน้ำตาลอร่อย มีความเป็นใบเตยอยู่นิดหน่อย อ่ะอันนี้ไทยไปแล้ว อันนี้ฮะเกาหลีก็มาบิงซู เป็นเมลอนเนาะ เมลอนหรือแตงไทยหรือเป็นเมลอนใช่ไหมฮะ
เขาจะใช้เมลอน
เมลอนครับ เมลอนเลย ชื่นใจเมลอนเมลอนเมลอนเลย อร่อยอร่อย ชื่นใจ อ่ะใช่ไหม ตั้ม yummy yummy oh good โอเคเดี๋ยวชิมกาแฟนิดนึง คือจริง
มันเปรี้ยวมากเลย
ๆมันเปรี้ยวมากก็เป็นเมลอนไงลูก
ไม่เริ่มใช่ อะไรอยู่
นวลนวลนวล กาแฟกับส้มฮะ อร่อยครับ อันนี้น่าจะเปรี้ยวมากเดี๋ยวลองชิมหน่อยกาแฟกับเสาวรส No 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 you cannot drink is a coffee อันนี้นี่คือ ตาสว่าง ไม่ใช่ coffee กาแฟกับเสาวรสนี่สุดๆเลย ตื่นแน่นอน เยี่ยมครับ ใครที่ชอบนะครับบรรยากาศแบบนี้ฮะคุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายนั่งทานข้าวไปนะครับเด็กๆที่มาลูกหลานก็ไปเล่นกันนะครับแต่อย่าลืมดูลูกหลานด้วยนะครับแล้วก็รับประทานอาหารไปมีร้านกาแฟคาเฟ่มีของหวานมีเครื่องดื่มอีกมากมายนะครับที่นี่นะครับ Treasure House อยู่ที่ลำลูกกาคลอง 5 ไม่ไกลครับขับมาเนี่ยแป๊บเดียวถึงนะครับมากันได้ สำหรับวันนี้แขกตามดอยเดี๋ยวขออนุญาตไป ดื่มด่ำกับของหวานต่อนะครับพบกันใหม่ EP หน้าว่าจะเป็นร้านอะไรและชมอะไรและชิมอะไร เชิญครับ
แขกตามดอย